พี่อูทำอะไรคะ
เอาทุเรียนค่ะภูเขาไฟจากสุราษฎร์ค่ะนี่ค่ะ
เอาทุเรียน อ๋
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็มีทุเรียนกินได้ตลอดปีนะคะนี่นี่เห็นไหมสวยไหมคะสวยไหมคะนี่
อ สวยค่ะสวยมากเลย
ทุเรียนภูเขาไฟสุราษฎร์อร่อยด้วยกลิ่นมาละลองดมดู
เดี๋ยวหนูจะไปตามวิธีปอกที่อูอโลฮ่านะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะไม่ถือไม่เป็นลิขสิทธิ์โอเคค่ะนี่ค่ะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวจะไปกดไลค์เลยนะคะค่ะ
ได้จ้าค่ะ นี่อันนี้ทุเรียนจากสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นทุเรียนภูเขาไฟสุราษฎร์ธานีอันนี้ 2.9 โล นี่อันนี้มาปุ๊บก็ กลิ่นมาละกลิ่นมาละ กลิ่นมาละเอาเลยแล้วกัน ไม่ลองแล้วนะเอาเลยแล้วกันนะ เอาเลยแล้วกันนะ แต่ภูใหญ่ๆนะมีอยู่4 ภู ภูใหญ่ๆอ้วนๆได้เปล่าก็ไม่รู้นะลองก่อนเลยนะ เล่นจริงเลยนะ เล่นจริงเลยนะมาถึงเอาจริงเลย เอาจริงเลยนะคะได้ไม่ได้ไม่รู้เล่นแล้วนะเพราะกลิ่นมันมา กลิ่นมันมาแล้ว นี่กันนะ ไหนดี นี่แล้วกันเนาะ จิ๊บ กลิ่นก็ได้ละ กลิ่นก็ได้ละน่าจะได้แล้ว ได้ไม่ได้บอกไม่รู้ ได้เปล่าก็ไม่รู้ อุ้ยแหลมเหลือเกิน แหลมเหลือเกิน อึบ อึบอึบ อึบ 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 กลิ่นมันมาขนาดนี้มันควรจะได้แล้วสิ นี่ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ หนึ่งพลู หนึ่งพลูพลูที่หนึ่งนะคะ อ่ะพลูนี้อ่ะไม่ได้ ต้องกรีด มีไหมมีนิดนึง นี่น่าจะพูเล็กหน่อยนะ พูนี้พูเล็กหน่อย นี่ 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 พูเล็กหน่อย เนาะ <laughs> นี่พูเล็กหน่อย ออกแนวครีมมี่แล้ว <laughs> ออกแนวครีมมี่แล้ว นะคะ นี่หมดแล้ว สองพูเล็กๆแล้วนะ อันนี้น่าจะพูใหญ่อยู่ กันนะคะ อันนี้น่าจะพูใหญ่ แวบ พูที่สาม พูที่สามนะคะ นี่ นี่ สวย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 ๆเลย อันนี้พูเต็มเต็มสวยสวยๆ นี่ค่ะ พูที่สาม นี่ค่ะ พูที่สามสวยๆ เหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก น่าจะอีกสองพลู
แล้วค่ะ
นี่น่าจะเหลืออีกสองพูนะคะ น่าจะเหลืออีกสองพลู ประมาณสองพลู ก่อนนะ เหลืออีกสองพลู จึ๊บ ไปเดี๋ยวเอาไม่ออก กรีดใหม่ กรีดใหม่ โอ้ย หนามติดนิ้ว มาแล้วค่ะภูที่สี่ภูที่สี่ ภูที่สี่ อ่ะภูที่สี่มาแล้วมาแล้วนี่ สี่ภูแล้วนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เล็กหนึ่งภู โอ้ได้สี่ภูใหญ่ๆหนึ่งภูเล็กๆ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ปึ๊บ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  นี่มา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 ดู ได้ห้าภูเต็มเต็มได้สี่ภูกับอีกภูเล็กๆภูหนึ่งนี่นี่ เรียบร้อยโรงเรียนจีนสวยไหมล่ะ นี่ เรียบร้อยเอามาชิมภูเล็กกันดีกว่าเนาะ นี่มา มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาดูสินี่คือทุเรียนภูเขาไฟของสุราษฎร์ธานีนะคะ มันต้องหวานมันแน่นอน หวาน นุ่มละมุนรสจัดจ้านหวานหวานแหลมเลยแหละหวานมากอร่อยครีมมี่มาก รับรองทุกคนได้กินต้องติดใจ ทุเรียนสุราษฎร์ภูเขาไฟสุราษฎร์ธานี